เริ่มเบญจธาตุเลยนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะหลับ ก็เบญจธาตุเป็นอะไรที่สามารถแก้ไขได้ในทุกๆเรื่อง อยู่ที่ฝีมือค่ะ อยู่ที่กึ๋นคุณเลยค่ะ ต้องเรียนให้รู้จริง แล้วก็ลงมือแก้ไขในทันทีที่รู้ว่าผิดนะคะ รู้ว่าจะมีเรื่องลงมือแก้เลยค่ะนะคะ ถ้าเรายังไม่แก้เนี่ยมันจะสายไปนะคะ คือเรียกว่ามันสำเร็จไปละ สิ่งที่เลวร้ายสำเร็จไปละ ต้องระวังมากๆเลยค่ะนะคะ อาจารย์จะเริ่มเลยนะคะสำหรับเบญจธาตุค่ะ โอเค สัญลักษณ์แก้ปี 69 กับ 70 นะคะ ใครจะสั่งมาเลยค่ะ แล้วก็ไปต่อนะคะ ไปต่อ อันนี้ยังต้องเรียนอยู่นะคะ 5 ธาตุ 9 ชนิดค่ะนะคะ เรียน 5 ธาตุ 9 ชนิด ก็ยังคงต้องจดจำอยู่นะคะ ต่อจาก 5 ธาตุ 9 ชนิด ก็มาเป็นตำแหน่งธาตุทั้ง 5 ค่ะนะคะ ธาตุทั้ง 5 ธาตุเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งของเขา พลาดไม่ได้นะคะ พลาดแล้วผิดไปเลย เพราะฉะนั้นทำโต๊ะสักตัวหนึ่งค่ะ ที่ทำให้มี 5 ธาตุอย่างเงี้ยค่ะนะคะ 5 ธาตุ เอาโต๊ะมาตัวหนึ่ง เอากระดานมาแผ่นหนึ่ง ฟิวเจอร์บอร์ดอันหนึ่ง แล้วก็ทำให้ถูกต้อง แล้วก็แปะไว้นะคะ มันก็จะเป็นยันต์คุ้มภัยให้คุณไปตลอดชีวิตเลยค่ะนะคะ อันนี้เป็นตำแหน่งของ 5 ธาตุ แล้วก็อันนี้ก็คือสีแดงธาตุไฟหลอมละลาย สีขาวธาตุทอง ต้องแก้ด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลือง สีขาวธาตุทองตัดไม้ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวต้องแก้ด้วยสีดำหกเหลี่ยมค่ะ ธาตุไม้ชำแรกดินนะคะ ต้องแก้ด้วยธาตุไม้ชำแรกดินแก้ด้วยไฟค่ะนะคะ แก้ด้วยไฟ แล้วดินปิดกั้นน้ำก็แก้ด้วยทองค่ะนะคะ แก้ด้วยทองนะคะ แล้วก็น้ำดับไฟแก้ด้วยไม้ค่ะ แก้ด้วยไม้นะคะ ไปต่อค่ะ อันนี้ก็คือตำแหน่งที่สีอยู่ได้นะคะ ผิดไปจากนี้ไม่ได้เลยค่ะนะคะ ในแต่ละตำแหน่งถ้าจะมีสีอื่นที่ไม่มีอยู่ในนี้ ก็ต้องเป็น 5 สีค่ะ ต้องเป็นทั้งหมด 5 สี คุณถึงจะ ทำได้ถูกต้องนะคะทำได้ถูกต้อง ทีนี้เอา5สีนี้ใส่ไปใน9ตำแหน่งเพื่อทำให้ชีวิตคุณ ประสบความสำเร็จ ที่สมบูรณ์แบบนะคะ อันนี้วันนี้เรามาความรู้ค่ะทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นราศีตกหมายเลข8ธาตุดินภูเขาหมายถึงตำแหน่งของลูกชายคนเล็กค่ะ แล้วก็เป็นระหว่างการเปลี่ยนฤดูกาลเวลาธาตุดินมาเนี่ยนะคะอยู่ระหว่างการเปลี่ยนฤดูกาลทั้งนั้นเลยค่ะนะคะอยู่ระหว่างการเปลี่ยน ฤดูกาลเป็นตำแหน่งของความรู้การศึกษาการบ่มเพาะตนเอง เกิดจากไฟ นะคะ แล้วให้พลังแก่ ดิน ให้พลังปิดกั้นน้ำ ให้พลังแก่ทองค่ะนะคะไม่ใช่ให้พลังแก่ดินเกิดจากไฟให้พลังแก่ทองแล้วก็ปิดกั้นน้ำ โรคกระดูกสันหลังอวัยวะมือและเท้านะคะรสหวานค่ะแล้วก็กลิ่นหอมค่ะธาตุดินนะคะ สีมงคลคือสีแดงเหลืองส้มและก็ขาว เสริมด้วยการตั้งวางแขวนวัตถุหลากสีกรงสัตว์เลี้ยงรูปสุนัขค่ะ เป็นห้องหนังสือห้องเด็กอ่อนเปิดสอนการทำอาหารในตำแหน่งนี้ดีนะคะทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ห้ามสีเขียวเพราะจะทำให้ความรู้ที่เรียนมาไม่มีประโยชน์และลูกชายคนเล็กไม่ดีค่ะอ่อนแอเจ็บป่วยนะคะ ต่อไป ก็เป็น ตำแหน่งนะคะตำแหน่งของ822นะคะก็มีความรู้ค่ะ822นี่มีความรู้ มีความรู้นะคะความรู้อยู่ตรงนี้แล้วก็มีคู่ครอง เนี่ยมีคู่ครองนอกนั้นไม่มีเลยค่ะต้องเพิ่ม7ตำแหน่งนะคะความรู้ความอดทนอดกลั้นถ้ามีมากเกินไปก็ไร้ค่าไร้ความเจริญทำในสิ่งที่ช่วยให้ตนเองก้าวไปข้างหน้าอย่าเอาแต่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไปการเสริมธาตุให้กับตนเองควรที่จะรีบกระทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การดำเนินชีวิตดีขึ้นนะไม่ทำเนี่ยนอกจากไม่ดีแล้วเลวลงด้วย นะคะ813การทำธุรกิจจะ อาศัยความรู้อย่างเดียวไม่ได้การปรึกษาผู้รู้ ผู้มีประสบการณ์จะช่วยได้มากกว่า ควรเพิ่มธาตุที่ขาดให้ครบด้วยเห็นไหมคะมีความรู้ มีอาชีพ แล้วก็มี ผู้อาวุโสคอยดูแล แต่ไม่มีเงิน ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีคู่ครอง ไม่มีลูกมีหลาน ไม่มีคนอุปการะ ก็แย่ค่ะ ต้องเพิ่มนะคะ เพิ่มอีก6ธาตุ6ตำแหน่งค่ะ 894 ความเด่นดังเป็นเรื่องจอมปลอม อย่าเชื่อใครง่ายๆ ต้องรู้จักพิจารณาเลือกสิ่งที่เหมาะกับตนเอง และเพิ่มธาตุที่ขาดให้ครบถ้วนค่ะนะมีความรู้นะคะอยู่ตรงนี้มีความรู้นะแล้วก็มีชื่อเสียง มียศมีตำแหน่ง มีอำนาจมีบารมี แล้วก็มีเงิน แต่ว่าไม่มีอาชีพ ไม่มีคู่ครอง ไม่มีลูกหลาน ไม่มีบรรพบุรุษนะคะ ก็ต้องเพิ่มนะคะด่วนค่ะ แล้วก็885ดินล้วนเลยค่ะนะคะมีความรู้กับอยู่ในศูนย์กลาง แต่ว่าไม่มีอาชีพ ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีเงิน ไม่มีครอบครัว ไม่มีลูกหลานนะคะไม่มีผู้อุปการะ เมื่อสนใจในการศึกษาเล่าเรียน ต้องใส่ใจต่อสังคมรอบตัวไปพร้อมๆกันด้วย ไม่มีใครเรียนรู้ได้ทั้งหมด ปลาตายน้ำตื้นเพราะประมาทศัตรู คนเราไม่อาจอยู่ได้ตามลำพัง จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน้าหลายตา เมื่อขาดทุนทรัพย์คุณค่าความเป็นคนจะไม่เป็นที่ยอมรับ ยิ่งกับผู้มีอำนาจบารมี ยิ่งไม่อาจเอาชนะพวกเขาได้ การเพิ่มธาตุให้กับตนเองย่อมจะช่วยให้ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะรีบเพิ่มนะคะ876เหนือฟ้ายังมีฟ้า ความรู้อาจเรียนทันกันหมด ไม่มีใครรู้ได้หมดทุกเรื่อง จุดบอดของมนุษย์อยู่ตรงที่รู้ไม่จริงทำให้พลาดท่าเสียทีกลโกง การมองโลกในแง่ดีไม่ใช่ว่าโลกจะเมตตา ยกเว้นให้เป็นพิเศษนะคะ ต้องเพิ่มธาตุที่ขาดให้ครบถ้วนเสียก่อน จึงค่อยออกไปทำมาหากิน มีความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด อยู่ตรงนี้ค่ะชอบไอเนี้ยโหราศาสตร์ดูดวงแล้วก็หาคนช่วย อาชีพไม่มี ชื่อเสียงไม่มี ครอบครัวไม่มี ลูกหลานไม่มี เงินไม่มี อยู่ได้ไงคะ นะคะ 876 ก็มีความรู้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมอะค่ะ มีผู้อุปการะ แล้วก็เป็นหมอดูรู้ แต่เอาตัวไม่รอดค่ะ เพราะไม่มีเงิน การแบ่งปันความรู้จะต้องเลือกผู้รับ มิฉะนั้นจะเป็นการเสียเวลาไปเปล่าๆ จะมีคนเพียงไม่กี่คนที่สนใจใฝ่รู้อย่างจริงจัง ส่วนใหญ่จะเรียนไปเพื่อเพิ่มคุณค่าให้แก่ตนเองในการทำมาหากินเลี้ยงชีพ จึงควรสอบถามความสมัครใจกันให้ชัดเจนเสียก่อน การเพิ่มธาตุจะช่วยให้เกิดความสัมพันธ์อันดีต่อสังคมนะคะ ต้องเพิ่มนะคะ ไม่งั้นสังคมไม่ยอมรับนะคะ 858 ดินล้วนเลยค่ะ นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ความรู้มี มีองค์กรนะ เป็นศูนย์รวม แต่นอกนั้นไม่มีเลยค่ะ การเพิ่มธาตุให้ครบทั้งห้าธาตุพอจะช่วยกระตุ้นพลังให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้บ้าง ไม่งั้นถอยหลังเข้าคลองนะคะ 849 ความรู้มี เงินมี อำนาจบารมีมีนะคะ เนี่ย แต่ว่าความมีเงิน มีอำนาจ มีความรู้แต่ขาดที่ปรึกษาผู้ชำนาญ ย่อมเกิดความสับสนและล้มเหลวได้ ควรเพิ่มให้ครบทุกธาตุนะคะ อันนี้สำคัญค่ะ นะคะ 831 ก็เช่นกัน มีความรู้นะคะ มีอาชีพนะคะ แล้วก็ออกไปสู้รบค่ะ สามตัวนี้อยู่ตรงกลาง คนหาเช้ากินค่ำ การต่อสู้แม้จะฝึกฝนมาดีแล้ว แต่ไม่อาจใช้ในการทำธุรกิจได้ เพราะการคาดเดาที่ผิดชีวิตเปลี่ยน ต้องเพิ่มธาตุให้ครบก่อนจึงค่อยทำนะคะ เพิ่มธาตุก่อนนะคะ ต้องระวังค่ะ จบแล้วค่ะ พรุ่งนี้เราต่อทิศใต้นะคะ ชื่อเสียง แล้วเราก็จะไปเริ่มหาดวงกันนะคะ รหัสสามตัวยากนะคะ ยากค่ะ ก็ต้องอ่านไว้ก่อนนะคะ อาจารย์จะส่งให้อ่านไว้ก่อน โอเค วันนี้สวัสดีค่ะ